นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเบ็ด แมกมานะฮะซึ่งมันเป็นเบ็ดฟรีนะแหละก็คือทุกคนก็ต้องตกให้ได้ ปลาปักเป้าก่อนแล้วก็เอาไปแลกนะฮะแต่ตอนนั้นอะ ตอนที่ผมทำคลิปแรกเสร็จอะผมตกอีกรอบหนึ่งอะผมได้เลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำให้ดูเลยปะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไป โอ้ยแหลกมาก ผมก็ใช้เบ็ด repair นะฮะ มันต้องเดินอ้อมไกลมากเลยนะท่านผู้ชม และถ้าใครชอบที่ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ก็บอกผมได้เลยนะฮะ ซึ่ง glider ผมก็ยังใช้อยู่ หลังจากคลิปนั้นอะที่จริง หลังจากคลิปนั้นผมทำต่อเลยแหละเพราะว่าผมตกได้เลยแต่ง่ายผมก็จะ ลงคลิปนี้หลังจาก คลิปนั้นลงไปแล้ว30 นาทีนะฮะ <coughs> stat มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะเพราะมันเป็นเบ็ดฟรีมันเป็นเบ็ดฟรีใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม ตอนแรกอะผมตกได้ปลาปักเป้าตั้งนานแล้วแต่แค่ผมยังไม่รู้ไงว่ามันเอาไปแลกได้ ผมเผลอขายไป หลังกลับมาดูเฮ้ยมันแลกได้เว้ย โอเคผมก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาทันทีเลย นี่นะก็ต้องเข้าถ้ำลาวานะ คือมันให้ผมไปยังไงอะ เดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดแสง โอ้ มันน่าจะให้กระโดดออบบี้ไปละมั้งอะ ตอนแรกก็คือมันมืดมากเลยนะท่านผู้ชม ก่อนจะมานี่ต้องเปิดแสงนะฮะ ผมไม่อยากตายเลยอะ มันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้ย เออว่ะมันตกปลาในลาวาได้ใช่ไหมนะท่านผู้ชมงั้นผมก็ตกเลยดีกว่าวะ ตกเลย อุ้ยมันตกไม่ได้นะท่านผู้ชม มันต้องใช้เบ็ดลาวาเท่านั้นนะถึงจะตกได้ เพราะว่าลาวามันก็ต้องตก กับลาวาได้ใช่ไหมล่ะ เออแล้วผมจะไปไงเนี่ย อ๋อรู้แล้วฮะท่านผู้ชม นี่แหละ ไอ เดี๋ยว อ๋อนี่ไง นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม โอเค ผมก็จะล่อนมาตรงกลางเลยนะฮะ ผมไม่อยากตายนะฮะ เพราะว่าผมมีตังค์อยู่แค่นิดเดียว ทางไปมันเป็นทางนี้ใช่ไหม ทางออกมันอยู่ทางไหนอะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้ ผมอยู่ในภูเขาไฟ ผมจะลองไปตรงนั้นดูก่อนนะ อ้าวเฮ้ย ทางตันนี่หว่า เกือบ เอ้ย เกือบแล้ว เกือบตายแล้ว เกือบตาย ผมงงอยู่ที่ทางออกนี่แหละ แล้วมันจะออกไปตรงไหนนะ เฮ้ย หรือว่าออกทางนั้น ใช่ไหม ไม่ใช่ มันออกทางไหนอะท่านผู้ชม หรือว่าทางแคบๆตรงนั้น จะลองไปดูนะฮะ จะใช่ไหมนะ ไม่ใช่แล้วผมจะไปยังไงแล้ววันนี้ เฮ้ย ผมกลัว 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 แล้วผมจะไปไงอีกอะ หรือว่ามันให้ไปทางนู้นน่ะ มันไม่ใช่นะ หรือว่ามันให้ผมขึ้นไปข้างบนนะ อ๋อใช่นะ เพราะว่า มันเป็นเหมือน ออบบี้อะ เอ้ยเฮ้ยอย่านะ อ้าวเฮ้ย ผมไปผิดทางตั้งแต่แรกเหรอ เอออย่า เกือบเกือบ เกือบเกือบแล้ว เกือบแล้วนะท่านผู้ชม ตอนแรกผมได้บอกไปไหมว่าคลิปนี้คลิปสั้น แต่มันไม่น่าสั้นแล้วแหละ มันน่าจะยาวเพราะว่าผมติดอยู่ในนี่แหละ เพลงมันก็ดีมากเลยนะ เพลงตอนอยู่ในภูเขาไฟเนี่ย แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือออฟบี้นี่แหละ ผมได้ยินมันร้องว่าทางเท้า <laughs> โคตรน่ากลัวเลยท่านผู้ชม เฮ้ย แล้วทำไมของผมมันขึ้นดาวเนี่ย ไอเครื่องร่อนเนี่ย อุ้ยโดนเผาโดนเผา ผมจะไม่ตายใช่ไหม โอเคไม่ตาย เอ้ย เจอทางออกแล้ว โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายเลยนะท่านผู้ชม ออกมาได้สักที เอ้า เอาเฮ้ย ที่ผมจำได้ที่มันจะมีซอมบี้ให้ อยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วผมมาผิดทาง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใหม่นะ น่าจะผิดทางนะ ผมต้องเข้ามาเล่นมันใหม่อีกแล้ว ยี่ กับต้น แล้วมันให้ผมไปไงต่อ หรือว่ามันให้ผมขึ้นไปข้างบนนี้แต่ผมขึ้นยังไม่ได้ ผมไม่รู้อ่ะผมขึ้นมาตรงนี้ก่อน ผมกลับมาที่เดิม คลิปนี้มันยาวมากเลยเพราะว่าผมนี่แหละ โอเคอย่า ขอให้ขึ้นได้ขอให้ขึ้นได้ เออ แล้วมันไปไงต่อนะผู้ชม แล้วมันไปไงต่อ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้ผมไอ้นี่เลยได้เลยแล้วกันมา เอาละฮะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมหาทางเข้ามาอย่างยาวนานนะผมก็เจอแล้วแหละมันอยู่ทางที่ผมเข้ามา นี่อยู่นี้ ผมคิดว่าผมโง่ ไม่มุมมองบุคคลที่หนึ่ง มันเฟี้ยวมากเลย หลังจากที่หามาอย่างยาวนาน ผมก็จะได้แล้ว คลิปนี้มันไม่ได้สั้นเลย มันต้องผมเก็บส่วนผสมมัน โอ้ยแหลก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  อยู่ไหนนะ ปลาตอนนั้น บัฟเฟอร์อยู่ไหน นี่ไงปลาบัฟเฟอร์ นี่นะฮะแล้วก็เอาไปแลกเลยนะ เฮ้ย มันมีเสียงด้วยวะท่านผู้ชม น่ารักอ่ะไม่อยากเลยอ่ะ แต่ผมก็ต้องจำใจนะ โอเคแล้วก็คุยต่อนะ โอเคแล้วก็ได้แล้วนะฮะ แล้วผมไม่อยากเสียน้องไปเลยอ่ะ มันชื่อว่าฮะมันขึ้นว่า hungry แปลว่ามันหิวใช่ไหม ไม่ มันกินน้องเข้าไปแล้วไอ้ น้องน่ารักมากเลยท่านผู้ชมกดมีเสียงปี๊ดปี๊ดด้วยอ่ะ นั้นก็เอามาตกปลาในนี้ได้เลยละกัน แต่ผมไม่อยากเสียน้องมาเลยตกหายากมาก ปาไป ปาไปเลย ทีนี้ผมจะได้ปลาไหม นี่ได้เลย มาลองใช้กันนะท่านผู้ชม ปลาในลาวามันจะมีไหมท่านผู้ชม ผมก็อยากรู้เนี่ย เฮ้ย ติด โอ้ย ไม่ได้ ผมอยากได้เหมือนเพื่อนเขามั่งอะ ปลาแซลมอนออกซิเดียน ตอนแรกผมก็หาอยู่นาน โอ้ อยู่แค่ตรงนั้น ผมจะได้อะไร ผมจะได้อะไรนะท่านผู้ชม What the hell? ผมมาตกในลาวา ผมได้ก้อนหิน What the hell? มันเป็นไปได้จังไหนนี่ ผมคิดว่าคลิปนี้มันก็จะนานเกินไปแล้วแหละ แต่ผมขอตกตอนนี้แต่เดียวนะ ไม่เอาก้อนหินแล้วนะ ความคืบหน้าติดลบ 20 ไมล์ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย